อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ
เออ
เขาเรียกว่าผมเชื่อว่าจิตใจเปลี่ยนด้วยนะ
อ่าครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะผมเชื่อว่าพุทธคุณเนี่ย
ครับ
ในพระเครื่องเนี่ยถ้าเราพร้อมจะแบบปรับตัวให้ดีแล้วนะ
อืม
ผมเชื่อว่ามันช่วยเราด้วยนะครับ
ใช่
คือตั้งแต่เริ่มสะสมพระเครื่องมาเนี่ย มีโอกาสทำบุญเยอะมาก
อืม
ในเรื่องการรักษาคน
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งเลยนะ
โอ้โห
คือบางเคสนี่ แม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี่ตัวอย่างที่เห็นชัดเลยก็คือเคสคนไข้กลุ่มมะเร็ง
ครับ อืม
กลุ่มมะเร็งเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ ได้รับบางครั้งเนี่ย บางทีเป็นเยอะเป็นเยอะก็ผ่าตัดเพื่อยืดอายุหรือว่ายืดคุณภาพชีวิตให้ดีแต่สุดท้ายก็คืออาจจะต้องไปอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับครับ
คือก่อนหน้าที่จะสะสมพระเครื่องเนี่ยคือนอกจากผมสะสมพระเครื่องนะคุณตั้มผมก็ศึกษาพุทธศาสนาไปด้วยในตัวกันควบคู่กันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
mindset ในการดูคนไข้เลยเปลี่ยนไป
อืม
คือเมื่อก่อนรักษาคนไข้ก็จะดูเป็นโรค
ครับ
ชื่อโรคคนไข้อะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ปัจจุบันเรามองอารมณ์ความรู้สึกรอบด้านเวลาคนไข้มาห้องตรวจเนี่ยเราก็จะไม่ได้มองแค่แบบคนนี้เป็นโรคนี้รักษาอย่างนี้
ครับ อืมอืม
เราก็จะดูไปถึงอย่างอื่น
ครับ
background ทำไมมาคนเดียวลูกมาไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมครับ
แล้วนี้จะเดินทางมายังไงอะไรเงี้ยไกลไหมถ้าไกลเนี่ยก็อาจไปทำตรงนี้ก็ได้ใกล้บ้านก็ได้อะไรเงี้ย
ครับครับ อืม